สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกาลัด พืชตระกูลถั่วที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ค่ะ ข้อหนึ่ง เกาลัดช่วยบำรุงตับ ไต ม้าม และกระเพาะอาหาร เนื่องด้วยเกาลัดอุดมไปด้วยกรดอะมิโน โฟเลต โพแทสเซียม แมกนีเซียม และวิตามินและธาตุอื่นๆอีกมากมาย ที่ช่วยบำรุงการทำงานของเซลล์ต่างๆในตับ ไต ม้าม และกระเพาะอาหาร รวมถึงระบบย่อย ให้ทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพค่ะ ข้อสอง เกาลัดช่วยบำรุงกล้ามเนื้อ เพิ่มความหนาแน่นในมวลกระดูก บำรุงกระดูก ฟัน รากผม เส้นผม ผิวพรรณ รวมถึงผิวหนังได้เป็นอย่างดี เนื่องจากในเกาลัดมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่มาก รวมถึงมีแคลเซียม โปรตีน ทองแดง แมกนีเซียม ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูเซลล์ทุกส่วนของร่างกาย ส่งผลดีอย่างยิ่ง หากรับประทานตั้งแต่เด็กๆยิ่งดีนะคะ นอกจากนี้ยังเหมาะกับผู้ป่วยที่ร่างกายอ่อนแอ รวมถึงผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนนะคะ สาม เกาลัดช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท เพราะในเกาลัดมีวิตามินมากมาย อย่างเช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามิน อี รวมถึงแร่ธาตุและสารอาหารอื่นๆ เช่น โฟเลต ไรโฟฟลาวิน ไทอามีน ซึ่งช่วยพัฒนาการทำงานของระบบประสาท เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมอง และส่งเสริมสุขภาพของระบบประสาทได้ดีค่ะ ข้อสี่ เกาลัดช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด เกาลัดมีเส้นใยสามารถช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือด หลีกเลี่ยงการเพิ่มขึ้นของน้ำตาลในเลือด ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยโรคเบาหวาน เกาลัดประกอบไปด้วยโพแทสเซียม ช่วยควบคุมการไหลเวียนน้ำในร่างกาย ช่วยลดผลกระทบของโซเดียม และยังทำหน้าที่เป็นตัวขยายหลอดเลือด ด้วยการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังส่วนต่างๆในร่างกาย ข้อห้า เกาลัดช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกาย เนื่องจากในเกาลัดอุดมไปด้วยวิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะคะ ให้สามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วิตามินซีที่มีอยู่ในเกาลัดนั้น ไม่เพียงแต่กระตุ้นการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว แต่ยังทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายนั้นแข็งแรง ข้อ หก เกาลัดช่วยบำรุงหัวใจ เพราะในเกาลัดมีแมกนีเซียม โพแทสเซียม ที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด นอกจากนี้ยังมีกรดแกริกและเจลาจิก ที่ช่วยป้องกันหัวใจจากความเครียดของปฏิกิริยาออกซิเดชัน ซึ่งในภาวะที่อาจเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจนะคะ ข้อ เจ็ด แร่ธาตุและสารอาหารต่างๆในเกาลัด ช่วยปรับสมดุลโลหิตให้มีสภาวะที่สมดุลในร่างกายคนเราค่ะ ข้อ แปด เกาลัดบำรุงเลือด บำรุงเซลล์เม็ดเลือดขาว บำรุงเซลล์เม็ดเลือดแดง และยังช่วยป้องกันโรคโลหิตจางได้ด้วยนะคะ ข้อ เก้า แร่ธาตุและสารอาหารต่างๆในเกาลัดช่วยควบคุมและป้องกันความผิดปกติในเซลล์ต่างๆของร่างกาย และยังช่วยต้านเซลล์มะเร็งด้วยนะคะ ข้อ สิบ เกาลัดมีไฟเบอร์สูงลิบค่ะ หากรับประทานเป็นประจำ หนึ่งกำมือต่อวัน จะช่วยให้ลำไส้ขับของเสียออกจากร่างกายได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ของเสียไม่ตกค้างในลำไส้ ลำไส้จึงสะอาด สามารถดูดซึมสารอาหารกลับคืนไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างดี มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ โอ้โห เมื่อฟังแล้วประโยชน์ของเกาลัดทั้ง สิบ ข้อนี้ เราควรรีบไปหาเกาลัดมารับประทานเป็นประจำกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ